ผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวในวงการตำรวจนะคะ ตอนนี้ความชัดเจนเรื่องของการเรียกรับเงินจากนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันยังไม่ชัดแต่ตำรวจเนี่ยยอมรับแล้วว่ามีความบกพร่องในหน้าที่เกิดขึ้นผบ.ตร.ตอนนี้ออกมาขอโทษประชาชนนะคะกับความบกพร่องที่เกิดขึ้น แต่เรื่องนี้คิดว่าความผิดไม่น่าจะพัวพันไปถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอโทษประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจค่ะยืนยันว่าตำรวจตั้งใจจริงในการทำงานหลังจากเกิดกรณีของนักแสดงไต้หวันและเพื่อนที่กล่าวหาว่าตำรวจนครบาลห้วยขวางเรียกรับเงิน 27,000 บาทผบ.ตร.มอบหมายให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงของคดีส่งพนักงานสอบสวนไปสอบปากคำนักแสดงชาวไต้หวันในต่างประเทศแล้วนะคะซึ่งถ้าหากผู้เสียหายไม่สบายใจหรือมีความกังวลสามารถให้ข้อมูลผ่านตำรวจสากลได้ค่ะผบ.ตร.ยืนยันที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะแม้ว่าตำรวจชุดที่ตั้งจุดตรวจจะรับสารภาพความผิดฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่แต่ปฏิเสธข้อกล่าวหาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์ซึ่งส่วนตัวผบ.ตร.มองว่าในกรณีนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังไม่บกพร่องค่ะ
มันก็มี ตำรวจดีๆก็ยังมีอีกมากนะครับเราก็อยากให้กำลังใจด้วยนะใครไม่ดีเราก็ว่ากันไปนะครับผมก็ยืนยันว่า จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เราเน้นนะครับว่า เราเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาจำนวนมากนะครับทั้งตม.ทั้ง ตำรวจท่องเที่ยวทั้งตำรวจพื้นที่เนี่ยจะต้องดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีที่สุดนะครับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มีความบกพร่องอะไรไปนะครับผมในฐานะหัวหน้าหน่วยก็ต้องขอโทษนะครับ ผู้ที่รับความเสียหายในเรื่องนี้นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ผบ.ตร.ยังยอมรับด้วยนะคะว่าเหตุผลที่ต้องย้ายผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง เพราะมีข้อบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่เกิดขึ้นค่ะซึ่งหากการสอบสวนพบว่าเป็นความผิดที่ชัดเจนผู้ใต้บังคับบัญชาระดับกำกับการรองสารวัตรก็จะต้องรับผิดชอบด้วยนะคะ และล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาล 1มีคำสั่งย้ายตำรวจ7นายที่เกี่ยวข้องกับกรณีการตั้งด่านและถูกกล่าวหาว่าเรียกรับเงินจากกลุ่มผู้เสียหายชาวไต้หวันแล้วก็มีชาวสิงคโปร์รวมอยู่ด้วยนะคะระบุว่าย้ายเพื่อไม่กระทบกับการสอบสวนทางวินัยและอาญารวมถึงเกิดความเสียหายต่อทางราชการนะคะให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาล 1โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมค่ะสำหรับคำสั่งย้าย7นายประกอบไปด้วยยศร้อยตำรวจเอก2นายดาบตำรวจ2นาย10ตำรวจเอก3นายค่ะ